บริการถึงใจไปกับโจโตอินครับ วันนี้นะครับพามาดูนะครับเจ้าตัวสปอร์ตนะครับสี่ประตูนะครับเกียร์ออโต้ด้วยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยห้า นิวตันนะครับ ตัวนี้นะครับมีดียังไงนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ segment ที่ลูกค้ากำลังตามหานะครับ รุ่นสปอร์ตนะครับ ก็ตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับเราใส่เป็นกระจังฟอร์ดนะครับ F O R D นะครับ ตัวนี้เน้นเป็นสาย clean นะครับ ลูกค้าดูเป็นสีขาวนะครับ เราเน้นเรียบหรูดูดุดันนะครับ พร้อมกับไฟหน้าครับ ตัวนี้ตัวนี้ไฟหน้าจะเป็นตัวไฟ C แล้วครับ เป็นไฟ C lamp นะครับ พร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นนะครับไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ ตัวนี้มาจากโรงงานนะครับ มาจากตัวรถเลยนะครับ ส่วนด้านข้างครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ด้านข้างครับ ลูกค้านะครับคันนี้นะครับใส่แม็กนะครับเป็นของ Lenso นะครับด้วยขอบ สิบแปด นะครับเป็นยาง Toyo Tires นะครับ ตัวนี้ใส่สเปคยาง สองหกห้า นะครับ หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับ segment นี้นะครับไม่ต้องยกนะครับ ช่วงล่าง warranty อยู่ครบ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ แล้วก็ตัวนี้ปีกนกไม่ต้องเปลี่ยนโช้คไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ลุยน้ำได้ แปดสิบ เซนติเมตรแล้วเช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับใส่มานะครับ พอดีลูกค้าไม่ใส่ซุ้มนะครับ มันก็จะดูเป็นอ้วนๆหน่อยนะครับ ดูเป็นเหมือนหมูเด้งหน่อย อ้วนๆน่ารักดุๆหน่อยนะครับ ก็แต่งแนวสไตล์น้องหมูเด้งได้เลยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็ครอบกระจกนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีกาไฟนะครับที่มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ช่วงแก้มนะครับจะเป็นตัดกาไฟนะครับ ตัวนี้มันก็จะทำให้ดูเป็นขาวนะครับ ตัดกาไฟมันก็จะดูสวยงามนะครับ ส่วนด้านข้างครับเราแถมคิ้วกันสาดให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นคิ้วกันสาดแท้จากโรงงานนะครับ เอกลักษณ์ของตัวสปอร์ตนะครับ ภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์นะครับ หน้าจอหน้าจะเป็น แปด นิ้วนะครับ ตัวกลางจะเป็น สิบ นิ้วนะครับ ตัวหัวเกียร์นะครับจะเป็น หก speed นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ segment เบาะหนังนะครับ มันจะเป็นเอกลักษณ์ของคำว่าสปอร์ตเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสวยงามมากนะครับ ส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นถ้ารุ่นสปอร์ตนะครับ จะเป็นตัวอะคริลิกนะครับ เขียนว่าสปอร์ตเลยนะครับ สีดำนะครับ ดูสวยนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ที่มาจากโรงงานไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องดัดแปลงเลยนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีที่เหยียบขึ้นรถให้นะครับ ด้านหลังนะครับ กันชนหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยครับมันจะมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้นะครับ ในกรณีลูกค้าวิ่งกลางคืนนะครับ ถ้าลูกค้านะครับท่านใดนะครับสนใจแต่งรถนะครับ แต่งให้ยังไงให้ warranty รถไม่ขาดนะครับ ครบ ห้า ปีแสนห้าหมื่นกิโล อยากได้แต่งดุแค่ไหนนะครับ สนใจนะครับ โทรหาน้องโจนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สองสองสี่ สองหกห้าสาม นะครับ น้องโจโตอินนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ลูกค้าทุกระดับเลยนะครับ สนใจนะครับ สอบถามได้เลยตามใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็หรือว่าสายด่วนโทรหาน้องโจได้เลยนะครับ วันนี้น้องโจขอตัวลาไปก่อนนะครับ จะไปดูน้องหมูเด้งนะครับ สวัสดีครับ